นะครับ สวยๆ แล้วก็มีดอกไม้ซื้อดอกอิหยังบ่รู้คือกัน แต่มันสวยแฮงพี่น้อง สวยแฮงนะครับ
มันเป็นมันเป็นมันเป็น
สวยมากนะครับผม สีชมพูนะพี่น้อง ใบเป็นขีเขียวเขียวสด มันเป็นดอกปลอมพี่น้อง มันเป็นต้นปลอมดอก มันเขียวแฮง
เป็นหมาเบิดแล้วเป็นหมาเข้าไปขายตลาดก่อน
เขียวนะครับผมเขียวเขียว
เป็นหมา โดกความเด้
ปนไปด้วย แนว
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้อง เช้านี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนิลุย ชาแนลแล้วพี่น้อง กลับมารอบนี้กะ ปลูกดอกไม้เต็มเลย อันนี้พี่เคยก็มาเฮ็ดอันนั้นให้ไหม มันจืด ป้ายบ้านสวนประเทศไทยมันจืดนะคะ ดอกไม้กำลังออกดอกลาย
ทำทำไปบ้านสวนไม้ทำไปบ้านสวนไม้ทำมันเอ็นทาสีเงิน
กะขึ้นฮอดบ้าน อันท่าสีบ้านคุณปูไม่พร้อมนะคะ เคย พี่ไอ้าย เคยไง
ผัวผู้หญิง
สุนั่นนะคะ กลับมารอบนี้พี่น้องดอกไม้ก็เป็นดอกบักลายบักม่วงกับจนใหญ่พอกินนะคะ พอกินสมเลยเดี๋ยวบักม่วงกลับมารอบนี้นะคะกะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณปู่ก็กำลังพากันปลูกดอกไม้พี่น้อง ต่อเติมปลูกเสริม
ดอกม่วงก็เป็นหมากแล้ว
สามเถ่า
ม่วงเริ่มจากม่วงเลยนะครับมา
ฝุ่นไปทั้งฝุ่น
เริ่มจากม่วงก่อน บักม่วงนะครับผมหน้าบ้าน ตอนนี้ นะครับ ก็เริ่มมาจาก นี่นะครับผม เริ่มปลูกอีกนะครับ สวยๆนะครับ
เอาแป้งกล้วยมาสับอีกค่ะ
แล้วเอาแล้วเอาคนเอาทั้งกล้วย เขาหาอยู่มันหน่อย
เบี้ยแป้งกล้วยเอามาสับอีก
มันหน่อยเพราะคันใหญ่ๆแล้ววะ
คุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อน่าน่าน่า
อ๋อนั่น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 
วัดดีเราคือกันวันนี้
กำลังหดดอกไม้ปลูกดอกไม้ค่ะ
กำลังปลูกเป็นแนวเป็นแถวไปพี่น้อง
บ่อึดหมองปลูกที่ทางปลูก
ผู้เฒ่าปลูกดอกไม้
ถ้าผู้ใดมาอยู่สวนนี่ลุยนี่มากดอกไม้เบิดทุกคนเลย
ซุ่มปลูกไว้แล้วก็งาม เอาดอกมะลิมันคือเป็นเคียงสั่นพอ
บักบักม่วง บักม่วงยังอยู่ที่เป็นอะไรไงนะ
อันนี้เขียวเขียวเสวย
เดี๋ยวสวยพี่น้อง
อันนั้นบักม่วงไง
อันนั้นมันบักม่วงเขียวใหญ่ทางบนเนาะ
อืม
คุณปูนะครับ
ครับดีครับปลูกต้นไม้ อันมันมันต้อง ตัดตัดที่เลยให้มันแตกแหนงนะบ่ให้มันเปื่อย
อันใดดอกกันบ่
ดอกมะลิมัน
มันมะลินะ
อืมดอกมะลิตัดให้มันแตกออกข้างๆ
อืมมันเปื่อย
มันเป็นผมมันจะเป็นผม
เป็นดอกเดียวนะครับ
ตัดแตกแตก
ทาสีบ้านใหม่ด้วยนะครับ
แตกแหนง
นี่ดอกหนึ่ง
สีสันเข้มขึ้นอีกนะครับ
ร้อนพุ่งสูงค่ะ
อืม
อีหยังเบื่อเบื่ออยู่อันดอกอีหยังนี่
เอาอีแม่บอกมีเป็นหมากละ
โอ้ยหลายกระดอก
อืมลาย
ดอกอีหยังอยู่ข้างหลังดังเขาเมามาอย่างนี้
เอา ดอกลีลาวดี
คืออยู่มีหูเบื่อเบื่ออยู่
ลีลาวดีนางน้อง
เดี๋ยวห้ามกันดอกสีแดงค่ะ
เอามาปลูกเพื่อนไว้เน็บหัวคักๆเด้อนี่ เอาบักมี่เป็นหมากเสย
สิบกว่าหน่วยผลมันมันมันก็
ว่าแปด
โลนถึงหลาย
แปดบาท
หลายโพดปานก็เหลือประมาณ
บักมี่ข้างหน้าข้างหลังนะฮะ
โอ้ ยแต่สมัยตะกี้ปลูกบ่เป็นหน่วยฮอดบ่ใหญ่บัดหาไฟดึกบาทเดียวแตกเพอเวอร์เพอเวอร์ขึ้นเป็นฮอด
เอา
เตือไฟใหม่
นะครับผักสวนครัวนะครับผมข้างหลังนะครับ
เอาไปเบิ่งต้นบักนาวนั่นแน่
ผักสวนครัวนะครับ
โอ้ยบักนาวดกเป็นดก
ผักสวนครัวนะครับผม บักฮุงนะครับ
ไฟ
บักฮุงบักแข้ง บักเขือพี่น้อง
ยอดขึ้นเป็นฮอดมาก
มักเขือ
บักนาวดกคักก่อน
มักเขือนี่เป็นตรงพี่มันดีพี่น้องมันเป็นหมากข้างในพี่น้อง มะเขือเนี่ยบักนะครับหลายพี่น้องดกดกนะครับ ดกดกมะเขือ บักแข้งพี่น้องบักแข้ง แข้งคมบักฮุงนะครับ มีหลายหมากพี่น้องข้างหลังนะครับบักพริกนะครับ บักพริกบักพริกกระไรพี่น้องบักพริกกระไรนะครับ ขนุนนะผมบักมี่บักมี่พี่น้องบักมี่ ตะกี้ปลูกล้นเติบแล้วแต่ก่อนมาอยู่บ้านสวนพี่น้องก่อนเทศบ้านสวนมาเป็นหมาก พอคนมาอยู่แล้วเป็นหมาก บักนาวนะครับพี่น้องบักนาวนะครับ บักนาว ดกพี่น้องดกบักนาวดกแข้ง นะครับ กำลังจับหมากพี่น้องดกดกดก นะครับ บักนาวดกแห้ง <coughs> นะครับผักสวนครัวครับหลายๆอย่างพี่น้อง มีกินทุกอย่างนะครับผักสวนครัว บ่ฟังฟังน้ำพลก็สิมีดอกไม้นะครับ ผักสวนครัวโอ้บักม่วง ย้อนแสงจังไหนพี่น้องเดี๋ยวมันย้อนแสงนะครับ กำลังขยับขยายอีกพี่น้องกำลังสิปลูกเริ่มปลูกอีกนะครับ ดินนี่ก็เพื่อจะมาปลูกดอกไม้โดยเฉพาะพี่น้อง นี่ก็ จิ้มมาปลูกนะครับ คือเป็นสวนหน้าบ้านนะครับ
<coughs> แม่นบ่กำลังเกิดเนี่ยส้มส้มสีแดง
หาอีหยังบัด หาเบียนบ่
อยู่ใน
เบี้ยแบบนี้ กำลังเกิดส้มสีแดงแดงเบี้ยมันอะไร
นี่เอาเบี้ย ไปปลูกยังบ่หรือปลูกดุ
เอาเบี้ยดอกไม้ไปปลูก
อันมันแม่งโบมักที่ดีตัวนี้
ห่วยขาสองสามตัวได้เนี่ย
ตัวนี้ไง ตัวเขียวเฮ้ยหลด
<coughs> หดกูเหมือนเอ๊ะ มองนี่มันคือเป็นหนีว่าเลยเปิดหาบ้านสองตัวอยู่นี่
ฝนตกคนนี้แล้วก็กล้วย มันโปกดอกห้องอะไร
โอ้
เอาไปปลูกทั้งผลก็กล้วย
อ้าวกินอย่างดีเลยแต่อันนี้
เดี๋ยว พาไปลองไปเบิ่ง ดูรอบๆเนาะ
ติดอยู่แต่ว่าพริกหยามันนั่น
บ่ไปอยู่นอนนี่ล่ะ
เอาต้นทางผมได้เบิ่งอยู่คือสวยๆผลข้างบ้านนะ
เบิ่งสีชมพู
สีชมพูนั่นบ่โอ้เออไป
อืม
ไปเบิ่งซุ่มเป็นดอกแล้ว
พาไปเบิ่ง
ต้นสีชมพูห้ามคือว่า
ทางผมได้เบิ่งอยู่
ส้มสวนส้มไปหอดผุนส้มไปหอดอันข้าวผุน
บ่ทันได้เบิ่งรอบ นะครับ เขาจะฮอดเครื่องบ้านเครื่องเดียวอยู่กลับมารอบนี้ก็ พี่น้องเบิ่งนี่ครับบ้านคุณปู่นะครับผม นี่คือออฟฟิศใหม่นะครับผมนี่คือบ้านนิลุยกระต๊อบอยู่นะครับ นี่คือ โรงอาหารโรงครัวนะครับผมกินน้ำกัน นี่คือข้างบ้านทั้งนี้พี่น้อง เป็นดอกไปแล้วพี่น้อง เป็นดอกไปแล้ว นะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาพี่น้องบ่อปลา บ่อปลาเป็นอ่างบัวนะผมที่เฮ็ดเองขึ้นเองนะผมอ่างตัวนี้เอาโอ่งมาตัดนะครับผมทาสี
บอกว่าเอาแก้วมาปลูกมัน
นะครับ สวยๆ แล้วก็มีดอกไม้ซื้อดอกอิหยังบ่รู้คือกันแต่มันสวยแฮงพี่น้อง สวยแฮงนะครับ
มันเป็นมันเป็นมันเป็น
สวยมากนะครับผมสีชมพูนะพี่น้อง ใบเป็นขีเขียวเขียวสด มันเป็นดอกปลอมพี่น้องมันเป็นต้นปลอมดอก มันเขียวแฮง
ต้นหมากเบิดแล้ว
เขียวนะครับผมเขียวเขียว
ดูความเด้
ที่ปนไปด้วย แนวกินพี่น้อง แนวกินแหน่มีอัน พริกแหน่ดอกไม้แหน่นะครับ ปนกันไป นะครับ
อันนี้ก็บ่ต้องตัดให้มันเป็น
ฝั่งนั้นก็จะเป็น ศาลานะพี่น้อง ศาลา อันนี้เป็นเอื้อนพัก พักกันจองพี่น้อง พักกันจองบ้านเฮานะครับ ก็สิมีทานตะวัน แล้วก็ดาวเรืองพี่น้องกำลังขึ้น ฝั่งพูนข้างหลังก็สิเป็นศาลานั่งเล่นพี่น้องมันก็สิแห้งแล้งนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งนะครับว่าสิปลูก ไอ้ปอเทืองมันก็บ่ได้ บ่ได้ปลูกพี่น้องมันเกิดเหตุการณ์ที่ คาดคิดก่อนนะครับผมคนเจ็บคนป่วยก่อนก็เลยบ่ได้ปลูกนะครับ ไปปลูกปอเทืองก็สิแห้งแล้งหน่อยเป็นวิวข้างหลังมันสิก็สิบ่สวยปานใดนะครับ อันนี้คือต้นหยังวะ สวยพี่น้องสวยคือคือต้นผักเสี้ยนพี่น้องแต่มันเป็นต้นหยังบ่รู้ ตกมา ผักเสี้ยนดอกบ่เพิ่น ซื้อหยังล่ะบ่รู้แต่ว่ามันสวยอยู่สุด สวย สวยสวยพี่น้องสวยสวย กวางข่อยคืออยู่ในหมุนในป่าเนาะกวางเนาะบัดพี่วี่อยู่ ดอกไม้งาม พี่น้องกำลังงามนะครับกำลังขึ้นเบียร์มัน นะครับ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องกับบ้านสวนนะครับ พานิลุยมาออกกำลังกายพานิลุยออกมา ย่างเล่น สูดอากาศ บริสุทธิ์นะครับ ยามมื้อเช้า ก่อนไปกินข้าวแล้วก็ ออกกำลังกายนะครับ เลยออกมาสูดอากาศตอนเช้าๆโดยรอบๆบ้านสวนนะครับ
เบิ่งติ เบิ่งติ YouTube มันทำลาย
ศูนย์มาพี่น้องคุณนายตอม มานอนดอกไม้แล้ว
YouTube YouTube ห้อยนอนเอิงถึงเลย ห้อยนอน
มานอนดอกไม้แล้วแล้วศูนย์ แต่อยากหัวแต่อยากหัวเลยคุณนายตอม ใส่กันประจำยามมื้อเช้า มากับโตดีโตดีมาหานอนตะหม่องดอกไม้งาม
เดี๋ยวไปข้างหลังบ่
ๆฮะ
ไปดูข้างหลัง
ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ซุ่มกับไอ้นั่นโอ้พี่น้องบ้านเบิ่งเนาะคอกงัวเนาะ
อืม
น้องเห็นแล้วบ้านคอกงัวนะครับ
แต่เรื่องที่แล้วนั่น
ได้แปดนาทีแล้วนะผม
แล้วอยู่ในนี่ตรงนี้
เอาไปไปผุนขางบ้านทั้งผุนน้ำ ไปอยู่ไปอยู่ไปเองก็ได้ปึ๊บพี่น้อง ดูบรรยากาศรอบๆตอนเช้าๆนะผมสูดบรรยากาศอย่างบริสุทธิ์นะครับผมอยู่ที่บ้านสวนเฮานะครับเนื่องจากว่าไปอยู่โรงพยาบาลโดนพี่น้องไปอยู่โรงพยาบาลโดน อยู่แต่หม่องเก่า อยู่แต่ห้องเก่านะครับ
สามป่าสามเถาปลูก
เดี๋ยวจะ
ไม่
<laughs> อีกมือหนึ่งถือถือคนพี่น้องจับคนเอาของผมแล้วล็อกไปเด้อ นะครับคือบรรยากาศตอนนี้อยู่ หน้าหน้าบ้านเจ้าของอีกนะห้องนอนพี่น้องหน้าห้องนอน
อาลีลาวดี
หน้าห้องนอนของเองนะครับ ฟีบนะครับคนที่ปลูกไว้
เอาพ่อบอกม่วงต้นนี้จัดอยู่รถตลาดหมากมัน
สวยๆ
อกลองบอก
ตอนนี้กำลังขยับขยายพี่น้องกำลังปลูกอีกนะครับทั้งนี้ ต้นดอกดอกยังเห็นเฮิน ดอกงามงามเลยนี่นี่ ดอกบักใหญ่เลย
ดอกชบา
ดอกชบาบ่ ดอกแกงแห้งดอกต้นนี้
โอ้มีไปเบิ่งลีลาวดีนั่งนอนแน่มัน
แล้วดีบ่นี้ ห้อมมันงำกันเว้ยมีแต่ดอกอาญะอยู่
ต้นม่วงงามมัน
ต้นม่วงงำแล้วก็กล้วยพี่น้องกล้วยกับลายพี่น้องกล้วยกล้วยดกแห้งกล้วยไข่ครับพี่น้องกล้วยกล้วยไข่หอมเนาะ ครับเครือหนึ่งนะคุณเครือหนึ่ง หลังบ้านไปก็จะเป็นเลี้ยงปลาพี่น้องเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป ส่วนนี้ก็สิมีส่วนผักส่วนครัวเนี่ยตกไม้เนี่ยปนปลาไปพี่น้อง ปักพริกเนี่ยนะครับ ปะปนกันไปนะครับ เอายังก็ดังนกมือเจ้าคออยู่บัน
สิลาพี่น้อง
เอาล่าพี่น้องบัน
โอเคนะคะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะคะอ่าคลิปบ้านสวนนิลุยนะคะปลูกดอกไม้สามตายายปลูกดอกไม้ไว้ให้พี่น้อง ผู้เฒ่าอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดยามมื้อเช้าก็ปลูกดอกไม้รดดอกไม้ความสุขของ คุณพ่อคุณแม่นะคะ
เกียร์เป็ดเกียร์ไปเกียร์ง่วงเกียร์คุ้ยนะผม
เอ่อเก็บไข่เก็บหยังนะคะก็ว่ากันไป
เกียร์ปลาเกียร์ยังไงครับ
โอเคนะคะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องนิลุยชาแนลแล้วก็นิลุยชาแนลแฟนเพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ